ภาพยนตร์สยองขวัญมักพาผู้ชมดำดิ่งสู่โลกอันมืดมิดที่ซึ่งความกลัวและความสยดสยองเป็นตัวละครหลัก สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในภาพยนตร์แนวนี้ก็คือ สัตว์ประหลาด สิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมา เพื่อจุดประสงค์เดียวก็คือการสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ชม โดยภาพยนตร์บางเรื่องก็อาจจะมีการดัดแปลงมาจากเรื่องเล่า หรือตำนานที่มีอยู่จริงมาเล่าเสริมปรุงแต่งเพิ่มเติม แต่บางเรื่องก็สามารถสร้างสรรค์และคิดค้นสัตว์ประหลาดที่โดดเด่นและน่าขนลุกขึ้นมาเองแม้ว่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้จะน่าสยดสยองจนทำให้คนดูหลายคนนอนไม่หลับไปเป็นอาทิตย์ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันทำให้ภาพยนตร์เรื่องนั้นๆ น่าสนใจมากขึ้นโดยดีไซน์ที่โดดเด่น และบทบาทที่น่าสะพรึงกลัวในภาพยนตร์ของพวกมัน ซึ่งจะมีสัตว์ประหลาดตัวใดบ้างที่เราหยิบยกมาพูดถึงในคลิปนี้ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนพวกเรานะครับ ตอนนี้เสื้อคอลเลกชันใหม่ของพวกเรา Uncanny Boy พร้อมวางจำหน่ายแล้วนะครับ ผลิตด้วยเสื้อรันบอย cotton พรีเมียม 100% เนื้อผ้าหนา ทรงสวยใส่สบาย มาในดีไซน์สุดเท่ บอกเลยว่าพวกเราตั้งใจออกแบบกันมากๆ มีทั้งลายหน้าลายหลังคมชัดด้วยการสกรีนแบบ DTG คมละเอียดสูงไม่เหนียว และก็จมเนื้อผ้า ส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจเข้าไปกดติดตาม inbox ทางเพจ Uncanny Boy ของพวกเราได้เลยนะครับตรงใต้ description นี้เลยนะ Jean Jacket สิ่งมีชีวิตปริศนาจากฟากฟ้า Jean Jacket หรือชื่อวิทยาศาสตร์ Oculonimbus indoculus โดย Oculonimbus แปลได้ว่าเมฆสีดำทะมึน ส่วนคำว่า Idioculus แปลได้ว่าตัวกินม้า มีลักษณะที่อ้างอิงจากสัตว์ทะเลเช่น แมงกะพรุน ปลาหมึกยักษ์ และกระเบนราหู เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับในภาพยนตร์แนววิทยาศาสตร์สยองขวัญเรื่อง Nope ของจอร์แดนพีลในปี 2022 มันไม่ได้เป็นยานอวกาศแบบที่เราคุ้นเคยกัน แต่มันคือสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่ลอยอยู่บนฟ้าครับ รูปร่างของมันเนี่ยอาจจะดูแปลกตาไปหน่อย คือเหมือนแมงกะพรุนยักษ์ที่มีตาเดียวใหญ่โต แล้วก็มีขนตาสีเขียวเป็นพวงๆล้อมรอบตาเอาไว้ แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือขนตาเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงาม แต่จะทำหน้าที่เหมือนกับกับดักที่ใช้ล่อเหยื่อให้เข้ามาใกล้ พอเหยื่อเผลอมองเข้าไปในตา มันก็จะเปิดปากกว้างๆ ดูดเหยื่อเข้าไปกินทั้งตัว แล้วค่อยเปลี่ยนร่างเพื่อบินหนีไป หลังจากกินเสร็จ Jean Jacket จะคายเศษสิ่งของที่ไม่ใช่อินทรีย์ออกมา วัสดุเหล่านี้ถูกยิงลงมาด้วยความเร็วสูง จนสามารถฆ่าชีวิตผู้โชคร้ายที่อยู่เบื้องล่างได้ภายในพริบตา Jean Jacket ถูกนำเสนอในรูปแบบของ UFO แต่แท้จริงแล้วมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางเมฆคล้ายกับฉลามในเรื่องจอสแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นมันอย่างชัดเจนตลอดทั้งเรื่อง แต่เรารู้สึกถึงการปรากฏตัวของ Jean Jacket และผลกระทบจากการกระทำของมันได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ Jean Jacket ยังเปลี่ยนรูปร่างของตัวเองได้ตลอดทั้งเรื่อง เผยเห็นร่างที่แท้จริงที่คล้ายกับพวก Angels จากอนิเมะเรื่อง Neon Genesis Evangelion ซึ่งก็ยิ่งช่วยเพิ่มความลึกลับ และความน่ากลัวให้มันมากขึ้น เนื่องจากเราไม่เคยเข้าใจเลยว่ามันคืออะไร หรือทำงานอย่างไรเลยนั่นเอง The Mutant Bear ผลผลิตแห่งความสยดสยอง The Mutant Bear หรือ Homerton เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในภาพยนตร์เรื่อง Annihilation มันเป็นผลผลิตจากการกลายพันธุ์ของหมีดำอเมริกัน ภายใต้อิทธิพลของชิมเมอร์ โฮเมอร์ตันมีรูปร่างคล้ายหมีดำทั่วไป แต่มีขนาดใหญ่กว่า และมีร่องรอยการกลายพันธุ์อย่างชัดเจน ผิวหนังบางส่วนหลุดลอกออกไป เผยให้เห็นเนื้อเยื่อที่ผิดปกติใต้ผิวหนัง นอกจากนี้มันยังมีกะโหลกมนุษย์ฝังอยู่ที่ด้านข้างหัว และฟันของมนุษย์งอกออกมาภายในปากของมัน สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือ ความสามารถของมันในการดูดกลืนเหยื่อ และนำมาเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย รวมถึงสามารถเลียนเสียงของมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความสยดสยอง และความน่ากลัวอย่างสุดขีด การปรากฏตัวครั้งแรกของโฮเมอร์ตันสร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้ชม เมื่อมันโจมตีกลุ่มนักสำรวจขณะพักผ่อนในตอนกลางคืน มันสามารถฉีกทำลายรั้วกรงเหล็กและลากหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มไปอย่างรวดเร็ว สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวคือ มันไม่ได้กินเหยื่อทันที แต่ทิ้งร่างไว้ราวกับเป็นการส่งคำเตือน ไม่เพียงเท่านั้น มันยังสามารถเลียนเสียงของเหยื่อที่มันฆ่าไปแล้วได้ เพื่อล่อลวงทำให้เกิดความสับสน และความหวาดกลัวในหมู่ผู้รอดชีวิตที่เหลือโฮเมอร์ตันเป็นตัวแทนของผลกระทบที่เกิดขึ้นเมื่อธรรมชาติถูกเปลี่ยนแปลง มันแสดงให้เห็นถึงอันตรายจากการแทรกแซงของธรรมชาติ และผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จักได้เป็นอย่างดี Brundlefly มนุษย์แมลงวันกลายพันธุ์สยอง ภาพยนตร์ The Fly ของเดวิดโครเนนเบิร์กเป็นการรีเมคภาพยนตร์สยองขวัญคลาสสิกที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง และช่วยยืนยันสถานะของโครเนนเบิร์กในฐานะหนึ่งในผู้กำกับสยองขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้อย่างไร้ข้อกังขา ภาพยนตร์เล่าเรื่องราวของดรเซธ บรันเดลนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะที่เชื่อว่าเขาค้นพบกุญแจสำคัญในการ teleport แต่ทว่าอุบัติเหตุในระหว่างความพยายามที่จะทดสอบ teleport กับตัวดรแบรนเดนนั้น ได้ผสมตัวเองกับแมลงวันโดยไม่รู้ตัว ผลที่ตามมาคือการเปลี่ยนแปลงร่างกายที่น่าสยดสยอง เขาค่อยๆ กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจที่ผสมผสานระหว่างมนุษย์และแมลงวัน ร่างกายของเขาเริ่มเน่าเปื่อยและกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ จนมีลักษณะคล้ายแมลงวันมากขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อจิตใจของเขาด้วย บันเดิลกลายเป็นคนบ้าคลั่งและโหดร้ายมากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย ภาพลักษณ์ที่น่าขยะแขยงของการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเจฟโกบลัมได้สร้างความกลัวและความน่ารังเกียจให้กับผู้ชมมาเกือบ4ทศวรรษแล้ว โดยเทคนิคการแต่งหน้าที่ได้รับรางวัลออสการ์จากคริสวาลาสและสเตฟานดูเปิร์สทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูง รวมถึงตัวละครบันเดอร์ไฟก็กลายเป็นหนึ่งในตัวละครสยองขวัญที่น่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ Beldam แม่มดตัวร้ายจากโลกอื่น แม่มด Beldam เป็นตัวร้ายหลักจากภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องโคลาไลตัวละครนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากของความรักและความเอาใจใส่ ในภาพยนตร์โคลาไลเป็นเด็กสาวที่รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตประจำวัน เธอต้องการความสนใจและความรักจากพ่อแม่ที่ยุ่งอยู่กับงานตลอดเวลา เมื่อเธอพบกับประตูที่นำพาไปสู่อีกโลกหนึ่ง เธอจะรู้สึกตื่นเต้นและหลงใหลในโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยสีสันและความสนุกสนาน ในโลกนั้น เธอได้พบกับแม่เลี้ยงอีกคนที่ดูเหมือนจะรักและเอาใจใส่เธอมากกว่าแม่แท้ๆของเธอเองเป็นไหนๆ ในขณะที่แม่ของโคลาไลนั้นดูเหมือนจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับลูกสาวเท่าที่ควร แม่มด Beldam นั้นกลับเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนั้นด้วยความรักและความเอาใจใส่ที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด แต่ภายใต้ความสวยงามนั้น ซ่อนเร้นความชั่วร้ายที่น่าสะพรึงกลัว แม่มด Beldam ต้องการมากกว่าแค่เป็นเพื่อนของโคลาไล เธอต้องการครอบครองจิตวิญญาณของเด็กสาว และเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นตุ๊กตาเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ ที่เธอจะมาไว้ในโลกแห่งความมืดนี้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับแม่มด Beldam นั้น ไม่ใช่รูปร่างที่น่าเกลียดน่ากลัวของเธอ แต่เป็นการแสดงออกที่อ่อนโยนและเอาใจใส่ที่เธอมีต่อโคราไลน์แท้จริงแล้ว เธอเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่มีพลังในการเปลี่ยนรูปร่าง สามารถเคลื่อนที่ไปมาระหว่างมิติได้ และมีจุดประสงค์ชั่วร้ายคือการล่อลวงเด็กมาเป็นเหยื่อ เพื่อกินเนื้อและกักขังวิญญาณไว้เป็นทาสนั่นเอง Art the Clown ตัวตลกแห่งความสยองขวัญ Art the Clown ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์สั้นเรื่อง The Nine Circle ปี 2008 ในบทบาทตัวละครรอง ก่อนจะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นใน Terrifier ปี 2011 และได้กลายมาเป็นตัวละครหลักในภาพยนตร์เรื่องแรกใน All Hallows Eve ปี 2013 โดยเขาถูกนำมาจากภาพยนตร์สั้น 2 เรื่องก่อนหน้านี้ และรวมเข้าเป็นเรื่องราวเดียวกัน Art the Clown เป็นตัวตลกปีศาจที่มีลักษณะคล้ายนักมายากลในชุดตัวตลกสีขาวดำที่ปรากฏตัวในคืนฮาโลวีนเพื่อก่อความวุ่นวายและทรมานผู้อื่น ซึ่งจะแตกต่างจากฆาตกรเงียบคนอื่นๆ คือมันมักจะมีการแสดงออกทางสีหน้าและท่าทางอย่างชัดเจน โดยจะไม่เคยพูดหรือส่งเสียงใดๆออกมา แต่จะใช้การแสดงสีหน้าและท่าทางที่น่าสะพรึงกลัวเพื่อเล่นกับเหยื่อของมัน ซึ่งบ่งบอกได้ว่ามันอาจเกิดมาเป็นใบ้นั่นเอง Art the Clown เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ไม่ยอมหยุดจนกว่าจะจับเหยื่อได้ มันจะไล่ล่า คุกคาม และคอยตามล่าเหยื่อของมันอย่างไม่ลดละ จนเมื่อมันสามารถต้อนเหยื่อจนมุมได้สำเร็จ มันจึงจะตัดสินใจว่าจะฆ่าเหยื่ออย่างช้าๆ หรือปล่อยชีวิตไว้ให้เหยื่อต้องทนทุกข์ทรมานจากความโหดเหี้ยมที่มันทำลงไป สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับบุคลิกของ Art the Clown คือการขาดแรงจูงใจในการฆ่าอย่างชัดเจน โดยถูกขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาที่จะทำสิ่งเลวทราม และโหดร้ายอย่างสุดโต่ง เหยื่อของมันมักจะถูกเลือกแบบสุ่ม และวิธีการทรมานต่างๆของมันก็ดูเหมือนจะไร้เหตุผลทำให้เราแทบไม่รู้เลยว่ามันมีที่มาอย่างไร และความสามารถที่แท้จริงของมันคืออะไรกันแน่ The Tall Man ชายร่างสูงจากโลกมืด The Tall Man เป็นตัวละครที่น่ากลัวและน่าขนลุกจากภาพยนตร์เรื่อง Phantasm ปี 1979 ด้วยส่วนสูงที่มากกว่าคนทั่วไป พูดน้อย สวมสูทสีดำอยู่เสมอ และมักใช้สีหน้าในการสื่อสารทำให้เขาดูเหมือนสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวหรือมิติอื่น ซึ่งแม้รูปลักษณ์ภายนอกจะดูเหมือนมนุษย์ในบางครั้ง แต่การกระทำและพฤติกรรมของเขา แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวและอันตราย เขาสามารถควบคุมความจริง และสร้างความสยดสยองให้กับผู้คนได้อย่างง่ายดายเขาสามารถยกคนผู้ใหญ่ได้ด้วยมือข้างเดียว และยังมีพลังจิตในการควบคุมวัตถุ โดยอาวุธประจำตัวของ The Tall Man คือ Sentinel Sphere ซึ่งเป็นวัตถุทรงกลมสีเงินที่ซ่อนอาวุธมากมายไว้ภายใน เช่น สว่าน เลเซอร์ เลื่อย และอื่นๆ อีกมากมาย แม้ว่า The Tall Man จะแสดงความสุภาพอ่อนโยนในบางครั้ง แต่เขาก็เป็นปีศาจที่ชั่วร้ายอย่างแท้จริง และมีเป้าหมายในการยึดครองโลก เขามักจะสังหารผู้คนจำนวนมาก และใช้ร่างกายของพวกเขาเพื่อขยายกองทัพของตัวเอง โดยไม่รู้สึกผิดหรือขอโทษสำหรับการกระทำอันโหดร้ายเหล่านั้น เขามักจะเปรียบเทียบตัวเองกับความตาย และยังทำการกลับด้านกางเขนของบาทหลวงให้คว่ำลงก่อนที่จะลงมือฆ่า เสมือนกับต้องการบอกเป็นนัยว่าเขาเป็นตัวแทนของปีศาจ The Tall Man เป็นตัวละครหลักที่คงอยู่ตลอดทั้งแฟรนไชส์ Phantasm อีกทั้งยังเป็นตัวแทนของความน่ากลัวที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์อีกด้วย Gabriel ปีศาจแฝดปรสิตผู้เคียดแค้น ในบรรดาฆาตกรสุดสยองมากมายที่เคยปรากฏบนจอเงิน แกเบรียลจากภาพยนตร์เรื่อง Malignant ถือเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าสนใจและสร้างสรรค์ที่สุดของเจมส์วาน เขาได้สร้างสรรค์แกเบรียลให้เป็นมากกว่าฆาตกรธรรมดา โดยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นในชุดเสื้อโค้ทหนัง ผมยาว และอาวุธที่แกะสลักจากถ้วยรางวัล บวกกับการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ และท่าทางที่งุ่มง่ามของแกเบรียลขณะที่เดินถอยหลังทำให้ตัวละครนี้ดูแปลกประหลาดและน่าสะพรึงกลัวในเวลาเดียวกัน แกเบรียลเป็นฝาแฝดปรสิตของแมดิสันมิเชล เกิดมาในสภาพผิดปกติ เป็นก้อนเนื้อขนาดใหญ่ที่ติดอยู่ด้านหลังศีรษะและหลังของเธอ เนื่องจากสภาพการเกิดที่น่าสยดสยอง แกเบรียลจึงเติบโตมาอย่างบิดเบี้ยว รุนแรง และเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เขาได้รับความเจ็บปวดและความทรมานอย่างมาก จากการดำรงชีวิตที่น่าเวทนา เนื่องจากแกเบรียลใช้ร่างกายร่วมกับแมดิสัน เขาจึงดูดเลือดและสารอาหารจากเธอทำให้ชีวิตของเธอตกอยู่ในอันตราย เพื่อช่วยเหลือแมดดี้ในวัยเด็ก ส่วนใหญ่ของร่างกายที่เจริญเติบโตไม่เต็มที่ของแกเบรียลถูกตัดออก เหลือเพียงใบหน้าที่ถูกปิดผนึกไว้ภายในกะโหลกศีรษะของเธอ การผ่าตัดครั้งนี้ทำให้แมดดี้สูญเสียความทรงจำและทำให้แกเบรียลอยู่ในสภาพหลับใหลเป็นเวลาหลายปี จนหลังจากผ่านไปเกือบ 3 ทศวรรษ แกเบรียลก็ถูกปลุกขึ้นโดยบังเอิญจากสามีที่ทำลายแมดดี้ เขาจึงยึดครองร่างของเธอ และเริ่มออกตามล้างแค้นทุกคนที่ชิงชัง ไม่ว่าจะเป็นแม่ หมอ พยาบาล และทุกคนที่อยู่รอบตัวอย่างบ้าคลั่ง The Mother สิ่งมีชีวิตสุดสะพรึงในบ้านเช่า The Mother จากภาพยนตร์เรื่อง Barbarian ปี 2022 เป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดในยุคปัจจุบัน เธอเป็นผลผลิตอันน่าสยดสยองของการทารุณกรรมทางเพศในครอบครัวมานานหลายชั่วอายุคนทำให้เธอเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายและผิดธรรมชาติ ส่งผลให้ร่างกายและจิตใจของเธอบิดเบี้ยวไปจากมนุษย์ทั่วไป เธอมีรูปร่างผอมแห้ง ผิวพรรณสกปรก หน้าตาบิดเบี้ยว ผมยุ่งเหยิง เล็บยาวดำ มีความสูงเกือบ 7 ฟุต เธอไม่เคยสวมเสื้อผ้าใดๆเลย และมักจะมีพฤติกรรมที่ดุร้าย เนื่องจากการขาดการเลี้ยงดู และการถูกทารุณกรรมมาโดยตลอดนั่นเอง ภาพยนตร์ใช้จินตนาการของผู้ชมเป็นอาวุธในการสร้างความน่ากลัว ในช่วงแรกของเรื่อง ผู้ชมจะทราบว่ามีสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายซ่อนตัวอยู่ในความมืดมิดของบ้านเช่า แต่ไม่รู้ว่ามันมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร จนกระทั่งเมื่อเปิดเผยรูปลักษณ์ที่แท้จริงของ The Mother ก็ยิ่งทำให้ผู้ชมรู้สึกตกใจ และสะพรึงกลัวมากขึ้น แม้จะมีร่างกายที่น่าสยดสยอง แต่ The Mother มีความปรารถนาอันบิดเบี้ยวที่จะเป็นแม่ เมื่อเธอพบเหยื่อที่เข้ามาในเขตพื้นที่ของเธอ เธอจะพยายามบังคับให้พวกเขาเป็นลูกของเธอ และจะโกรธและทำร้ายพวกเขาอย่างโหดร้าย หากพวกเขาขัดขืน หรือพยายามปกป้องลูกๆของเธอจากภัยคุกคามอย่างสุดโต่งเช่นกัน The Mother เป็นตัวละครที่น่าจดจำและสร้างความสะพรึงกลัวในวงการภาพยนตร์สยองขวัญอย่างแท้จริง เธอไม่เพียงแต่เป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ด้วยกันเองอีกด้วย The Babadook สัตว์ประหลาดจากจินตนาการ The Babadook แตกต่างจากภาพยนตร์สยองขวัญทั่วไปที่เน้นตัวร้ายแบบฉูดฉาดและน่าสะพรึงกลัว แต่ The Babadook กลับเป็นภาพยนตร์สยองขวัญทางจิตวิทยาที่สะท้อนความจริงอันโหดร้ายของการเป็นแม่ ซึ่งมักจะเป็นบทบาทที่ถูกนำเสนอในด้านดีอยู่เสมอ โดยจะเล่าเรื่องราวของเอมิเลียแวนเน็กแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องเหนื่อยล้ากับความเครียดในการเลี้ยงดูลูกชายตัวน้อยซามูเอล เขาเริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกๆ สร้างปัญหาที่โรงเรียน และหมกมุ่นอยู่กับสัตว์ประหลาดในจินตนาการที่เขาสร้างขึ้น เมื่อเขานำหนังสือภาพชื่อมิสเตอร์บาบาดุกมาให้แม่อ่าน ซึ่งบรรยายถึงสัตว์ประหลาดสวมหมวกทรงสูงที่ชื่นชอบการทรมานเหยื่อ เอมิเลียรู้สึกตกใจกับหนังสือเล่มนี้ และการปรากฏตัวอย่างลึกลับของมัน ในขณะที่ซามูเอลเชื่อว่าบาบาดุกมีตัวตนอยู่จริง สิ่งที่น่าสนใจคือเคนยืนยันตั้งแต่เริ่มต้นการผลิตว่าเธอจะใช้เทคนิคแบบ lo-fi และ handmade ด้วยมือ โดยใช้เทคนิค stop motion สำหรับการสร้างสัตว์ประหลาด และใช้การปรับแต่งภาพหลังการถ่ายทำเป็นจำนวนมาก อีกทั้งเรื่องราวการออกแบบของบาบาดุกก็ยังได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์สยองขวัญคลาสสิกเรื่อง London After Midnight ในปี 1927 ซึ่งแสดงโดยลอนแชนี่ในบทบาทของ The Man in the Beaver Hat ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดฟันแหลม และยิ้มกว้างอย่างน่าสะพรึงกลัวนั่นเอง Slender Man สิ่งมีชีวิตไร้หน้าจากโลกอินเทอร์เน็ต Slender Man เป็นตัวละครสมมุติที่ถือกำเนิดจากเว็บไซต์ Something Awful ในช่วงปลายทศวรรษ 2000 และกลายเป็นปรากฏการณ์ทางอินเทอร์เน็ตที่มีอิทธิพลอย่างมาก Slender Man ปรากฏตัวเป็นชายสูงผอมผิดปกติ ไม่มีใบหน้า หัวล้าน สวมสูทดำ และมีนิ้วมือยาวเหมือนกับหนวดปลาหมึก นอกจากนี้เขายังมีอวัยวะคล้ายหนวดปลาหมึกจำนวนมากที่ซ่อนอยู่ใต้สูท มันมีพลังเหนือธรรมชาติ เช่น การเคลื่อนย้ายไปที่ไหนก็ได้ในทันที ควบคุมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด รวมถึงสะกดจิตเด็กๆ ซึ่งเป็นเหยื่อหลักของมัน ก่อนที่ในปี 2018 มันจะถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์สยองขวัญเหนือธรรมชาติในชื่อเดียวกัน โดยจะเล่าเรื่องราวในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง ในรัฐแมสซาชูเซตส์ กลุ่มเพื่อนวัยรุ่นอย่างเลน ฮันลี่ โคอี้ และเคที่ต่างหลงใหลในตำนานอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับ Slender Man จึงได้พยายามพิสูจน์ตำนานของมัน แต่ทุกอย่างก็เริ่มเลวร้ายลง เมื่อเคที่หายตัวไปอย่างปริศนา กลุ่มเพื่อนที่เหลือจึงเริ่มสืบสวน และพบว่าเคที่ที่หมกมุ่นในเรื่องราวลึกลับของ Slender Man อย่างสุดโต่งและต้องการให้มันพาตัวเธอไปเพื่อหนีจากชีวิตอันเบื่อหน่าย ด้วยความสิ้นหวัง สามสาวก็ได้ตัดสินใจติดต่อกับ Slender Man เพื่อแลกกับการนำเคที่กลับมา แต่การกระทำนี้กลับนำภัยมาสู่ตัวพวกเธอเอง เมื่อโคลอี้ฝ่าฝืนคำเตือนของเลน และเปิดตาขณะทำพิธีกรรมทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับความหวาดกลัวอย่างแท้จริง และกลายเป็นเหยื่อรายต่อไปของสัตว์ประหลาดไร้ตาตนนี้ โมเดอร์ สัตว์ประหลาดในตำนานแห่งป่าลึก ภาพยนตร์สยองขวัญ The Ritual นำเสนอเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนที่เดินทางเข้าป่าเพื่อพักผ่อน แต่กลับต้องเผชิญหน้ากับความหวาดกลัวที่เกินกว่าจะจินตนาการได้ นอกเหนือจากการสะท้อนปัญหาความสัมพันธ์และความกลัวที่เกิดขึ้นระหว่างกลุ่มเพื่อนแล้ว ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังสร้างสรรค์สัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัวอย่างโมเดอร์ขึ้นมา และทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่ออกแบบได้อย่างน่าสนใจ และน่าจดจำที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวโมเดอร์เป็นยักษ์ในตำนานนอร์สที่อาศัยอยู่ในป่าลึกทางตอนเหนือของสวีเดน และมีกลุ่มผู้บูชาที่เป็นมนุษย์ สัตว์ประหลาดตนนี้จะเลือกเหยื่อโดยการทำเครื่องหมายไว้ที่บุคคลที่กำลังเผชิญกับความเจ็บปวดทางอารมณ์ โดยผู้ที่ถูกทำเครื่องหมายจะมีทางเลือกเพียง2ทางก็คือการบูชาโมเดอร์หรือถูกฆ่า และผู้ที่ไม่ได้ถูกทำเครื่องหมายจะถูกทรมานหรือสังเวยให้กับมัน เพื่อแลกกับการที่โมเดอร์จะปกป้องผืนป่าของตนเองและผู้ที่ศรัทธาจากคนนอกนั่นเองมันมีรูปร่างที่น่าสยดสยอง ด้วยการผสมผสานระหว่างกวางและซากศพมนุษย์ มีใบหน้าเป็นลำตัวของมนุษย์ และแขนที่ห้อยลงมาเหมือนงาของหมูป่า อีกทั้งยังมีขนาดตัวที่ใหญ่โตมหึมา และความสูงเทียบเท่ากับต้นไม้ในป่าเลยทีเดียว การปรากฏตัวของโมเดอร์ทำให้บรรยากาศของภาพยนตร์เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ความหวาดกลัวและความตึงเครียดถูกปลดปล่อยออกมาได้อย่างเต็มที่ และทำให้มันกลายเป็นไฮไลท์สำคัญของภาพยนตร์ The Ritual อย่างไม่อาจปฏิเสธได้ Raatma สัตว์ประหลาดท่อระบายน้ำแห่งเวสเตอร์วิล Raatma หรือ Ratman เป็นตัวร้ายหลักใน story สั้น Storm Drain ของภาพยนตร์สยองขวัญ VHS 94 หรือชื่อภาษาไทยคือเทปลับเขย่าอเวจี จากปี 1994 มันเป็นสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายกับหนูยักษ์ที่อาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำใต้ดิน มีผิวหนังสีขาวซีด หูแหลม ตาโตสีดำ และรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าที่ยาวผิดปกติ อีกทั้งยังมีกลุ่มผู้ติดตามที่บูชามันราวกับเทพเจ้าอีกด้วย Raatma เป็นสัตว์ประหลาดในตำนานของเมืองเวสเตอร์วิลล์รัฐโอไฮโอ โดยเชื่อกันว่ามันอาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำใต้ดิน เรื่องราวของหนังเริ่มต้นจากการสืบสวนของนักข่าวโฮลลี่ และช่างภาพเจฟ ที่ต้องการพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับตำนานดังกล่าว พวกเขาได้สัมภาษณ์ชาวเมืองเกี่ยวกับการพบเห็นสัตว์ประหลาด และในที่สุดพวกเขาจึงตัดสินใจลงไปสำรวจท่อระบายน้ำด้วยตนเอง ภายในนั้น พวกเขาถูกจับไปโดยกลุ่มคนไร้บ้านที่อาศัยอยู่ใต้ดิน แต่แล้วสัตว์ประหลาด Raatma ก็ปรากฏตัวขึ้น และโจมตีกลุ่มคนเหล่านั้นโศกนาฏกรรมจบลงด้วยความสยองขวัญและปริศนา มีเพียงโฮลลี่ที่สามารถหนีออกมาได้และกลับไปรายงานข่าว แต่กลับมีความผิดปกติทางจิตใจ เธอเริ่มพูดพิงถึง Raatma และอาเจียนของเหลวสีดำใส่เพื่อนร่วมงาน ก่อนจะกลายเป็นคนเสียสติในที่สุด แม้ว่าจะไม่ได้ปรากฏตัวออกมามากนัก แต่ Raatma ก็สามารถกลายเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่โด่งดัง และเป็นที่จดจำจากภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างไม่อาจปฏิเสธได้ The Hollow เชื้อรามรณะ ฝันร้ายในป่าลึก The Hollow เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่นำผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัวของป่าลึก เรื่องราวเริ่มต้นจากครอบครัวเล็กๆของอดัมฮิตเชน นักอนุรักษ์พืชและเชื้อราชาวอังกฤษพร้อมกับภรรยา และลูกชายตัวน้อยที่ย้ายมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านห่างไกลในไอร์แลนด์ แม้จะไม่ได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านในพื้นที่เท่าไหร่นัก เพราะมีความเชื่อเก่าแก่ว่าจะเป็นการลุกล้ำพื้นที่และปลุกปีศาจโบราณที่เรียกว่า Hollow ขึ้นมาแต่แล้วในระหว่างการสำรวจป่า อดัมได้ค้นพบซากสัตว์ประหลาดที่มีเชื้อราประหลาดเติบโตอยู่ภายใน จึงได้นำมันกลับมา โดยไม่รู้เลยว่าเขาได้นำพาสิ่งชั่วร้ายกลับมาด้วย Hollow เป็นสัตว์ประหลาดที่อาศัยอยู่ในป่าลึก ซึ่งมีรูปลักษณ์ที่น่าสะพรึงกลัว คล้ายปลา anglerfish ในทะเลลึก มันเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานที่ชาวบ้านในพื้นที่ต่างหวาดกลัว โดยเชื่อว่าเป็นปีศาจร้ายที่มีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ พวกมันจะทิ้งร่องรอยของเชื้อราไว้ในทุกหนแห่งที่ไป และเมื่อเชื้อราเหล่านี้สัมผัสกับร่างกายของมนุษย์ ก็จะทำให้ผู้ที่ถูกสัมผัสกลายเป็นพวกเดียวกับมันไปในที่สุด ความน่ากลัวของ Hollow ไม่ได้อยู่แค่ที่รูปลักษณ์อันน่าสะพรึงกลัวเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความลึกลับและความไม่แน่นอนที่มันก่อให้เกิดขึ้น ป่าที่เคยดูสงบสุขกลายเป็นสถานที่อันตรายที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามที่มองไม่เห็น เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไปของ Hollow เพราะพวกมันสามารถแฝงตัวอยู่ท่ามกลางผู้คนได้อย่างแนบเนียนอีกด้วยนั่นเอง The Crawler อสุรกายตาบอดใต้พิภพ Crawler คือสัตว์ประหลาดสุดสยองที่ปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่อง The Descent ซึ่งจะเล่าเรื่องราวของกลุ่มนักผจญภัยหญิงที่เข้าไปสำรวจถ้ำใต้ดินอันลึกลับ แต่กลับต้องเผชิญฝันร้ายสุดขั้วเมื่อพวกเธอต้องต่อสู้เอาชีวิตรอดจากสัตว์ประหลาดที่อาศัยอยู่ในนั้น พวกมันถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของความกลัวในความมืดและสิ่งที่ไม่รู้จัก สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นผู้ล่าที่โหดเหี้ยมและเงียบเชียบ อาศัยอยู่ในถ้ำใต้ดินอันมืดมิด ความลึกลับเกี่ยวกับที่มาของพวกมันทำให้เราไม่ทราบแน่ชัดว่าพวกมันคืออะไร และมีวิวัฒนาการอย่างไรกันแน่ ผู้กำกับภาพยนตร์นิวมาแชลได้อธิบายว่า Crawler เป็นวิวัฒนาการของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในถ้ำมานานหลายพันปี โดยได้ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใต้ดินอย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้มีลักษณะทางกายภาพที่น่าสะพรึงกลัว มีผิวหนังสีขาวซีด และตาบอดสนิท เนื่องจากการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่มืดมิด แต่ก็ถูกชดเชยด้วยการพัฒนาระบบการได้ยิน และการดมกลิ่นที่เฉียบคม ทำให้สามารถตรวจจับเหยื่อได้อย่างแม่นยำ แม้ในความมืดสนิท สิ่งที่ทำให้ Crawler น่ากลัวมากยิ่งขึ้น คือความเร็วและความคล่องตัวที่เหนือมนุษย์ พวกมันสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและเงียบเชียบ ทำให้เหยื่อไม่สามารถหลบหนีได้ทัน Clover ไคจูปริศนาจากใต้ท้องทะเล Clover หรือที่รู้จักกันในชื่อ Large Scale Aggressor หรือ LSA เป็นสัตว์ประหลาดยักษ์ที่ปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่อง Cloverfield ในปี 2008 และ The Cloverfield Paradox ในปี 2018 มันเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของไคจูในแบบฉบับอเมริกันเลยก็ว่าได้ Clover เป็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่โผล่ขึ้นมาจากทะเล และเริ่มทำลายล้างเมืองนิวยอร์ก ผู้ชมได้เห็นความน่าสะพรึงกลัวของมัน ผ่านมุมมองของกลุ่มเพื่อนที่กำลังหนีตาย สัตว์ประหลาดตัวนี้มีความแข็งแกร่งมหาศาล สามารถทำลายตึกสูงและสะพานได้อย่างง่ายดาย วิธีการโจมตีของ Clover นั้นหลากหลายและน่ากลัว ไม่ว่าจะเป็นการเหยียบย่ำด้วยเท้าขนาดยักษ์ การกัดฉีกเหยื่อ หรือการทำลายอาคารจนถล่มลงมา สัตว์ประหลาดตัวนี้ยังคงมีต้นกำเนิดที่ยังคงเป็นปริศนา มีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับที่มาของมัน โดยทฤษฎีหนึ่งระบุว่าโคลเวอร์อาจเป็นสิ่งมีชีวิตนอกโลก หรืออาจเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่หลบซ่อนอยู่ในใต้ทะเลลึก คล้ายกับปลาซีลาแคนที่เคยสูญพันธุ์ไปนานกว่า 80 ล้านปีก่อน บ้างก็ว่าโคลเวอร์อาจจะถูกปลูกขึ้นมาจากการขุดเจาะในมหาสมุทรแอตแลนติก หรืออาจถูกกระตุ้นโดยปรสิตขนาดเล็กที่เกาะอยู่บนตัวมัน แม้แต่ทางผู้สร้างภาพยนตร์ก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกัน โดย J.J. Abrams เชื่อว่าโคลเวอร์เป็นสิ่งมีชีวิตบนโลกที่หลบซ่อนมานานหลายพันปี ในขณะที่แมตต์ รีฟเชื่อว่ามันมาจากนอกโลก และเดินทางมาพร้อมกับอุกกาบาตที่ปรากฏในตอนท้ายของภาพยนตร์ และในภาพยนตร์ Cloverfield Paradox ก็มีทฤษฎีที่ระบุว่าการทดลองเครื่องเร่งอานุภาพเชพเพิร์ดอาจจะทำให้สิ่งมีชีวิตจากมิติอื่นเข้ามาสู่โลก ซึ่งสอดคล้องกับการปรากฏตัวของโคลเวอร์ในตอนท้ายของภาพยนตร์อีกด้วย Lipstick Face Demon ปีศาจหน้าแดงจากมิติความตาย Lipstick Face Demon หรือที่รู้จักกันในชื่อ Man with Fire on His Face เป็นหนึ่งในตัวละครสยองขวัญที่น่าจดจำที่สุดจากภาพยนตร์เรื่อง Insidious ผลงานของผู้กำกับเจมส์วาน มันเป็นสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายที่อาศัยอยู่ใน The Further ซึ่งเป็นมิติระหว่างโลกมนุษย์ สวรรค์และนรก มีเป้าหมายในการสร้างความเจ็บปวด และความโกลาหลให้กับโลกมนุษย์ โดยการสิงร่างของคน ในทันทีที่ตัวละครนี้ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ มันก็สร้างความหวาดกลัวให้ผู้ชมได้ตั้งแต่แรกเห็น ด้วยใบหน้าสีแดงฉานทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความน่ากลัว และความชั่วร้ายของมันได้ตั้งแต่แรกเห็นเลย จนกลายเป็นหนึ่งในไอคอนของภาพยนตร์สยองขวัญไปแล้วก็ว่าได้ เป้าหมายของมันคือการเลือกดาวตันแลมเบิร์ตเด็กชายที่มีความสามารถพิเศษในการย้ายวิญญาณเป็นเป้าหมาย เนื่องจากความบริสุทธิ์และพลังงานทางจิตวิญญาณของเขา มันจึงต้องการจับดาวตันเข้าไปใน The Further เพื่อควบคุมเขา จนกระทั่งในภาพยนตร์ Insidious The Red Door หลังจากการหายไปนานถึง 9 ปี Lipstick Face Demon ก็สามารถล่อลวงดาวตันเข้าไปในโลกแห่งความตายได้สำเร็จ และพยายามครอบงำร่างกายของดาวตัน โดยการลอกผิวหนังของตัวเองออก หลังจากนั้นมันได้ขังวิญญาณของดาวตันไว้ และพยายามครอบงำร่างกายของเขาอย่างสมบูรณ์ แต่ทว่าจอร์จพ่อของดาวตันก็สามารถช่วยเหลือลูกชายได้สำเร็จ โดยการปิดประตูมิติที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์และโลกแห่งความตายทำให้ Lipstick Face Demon ถูกขังไว้ในนั้นไปตลอดกาล บากู ปีศาจโบราณ ผู้กระหายวิญญาณเด็ก บากู เป็นตัวละครที่น่าสะพรึงกลัวจากภาพยนตร์เรื่อง Sinister มันถูกระบุว่าเป็นเทพเจ้าโบราณที่ชั่วร้ายจากบาบิโลน และโปรดปรานในการกินวิญญาณเด็ก มันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีความผิดปกติทางกายภาพอย่างเห็นได้ชัด ผิวซีด ผมสีดำมันเงา และที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือ มันไม่มีปากและตาต้นกำเนิดของมันอาจจะยาวนานตั้งแต่ยุคมืด โดยปรากฏอยู่ในภาพแกะสลักโบราณมากมาย แต่ภาพเหล่านี้ถูกทำลายไปเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากผู้ที่พบเห็นภาพเหล่านี้ มักจะถูกสะกดจิต หรือถูกลักพาตัวไปโดยเฉพาะเด็กๆ ที่มีความอ่อนไหวต่อพลังของมัน บากูไม่ใช่ปีศาจในความหมายทั่วไป แต่เป็นสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่นที่มีพลังเหนือธรรมชาติ มันสามารถเดินทางผ่านมิติต่างๆ และเข้าสู่โลกมนุษย์ได้ผ่านทางภาพยนตร์หรือวิดีโอที่บันทึกภาพของมัน นอกจากนี้บากูยังสามารถสิงสู่ร่างของมนุษย์โดยเฉพาะเด็กเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการสังหารเหยื่อวิธีการของบากูในการฆ่าชีวิตเหยื่อนั้นถือว่าชวนขนลุกเป็นอย่างมาก มันจะสิงร่างของเด็กและบงการให้เด็กฆ่าครอบครัวของตัวเอง จากนั้นจึงทำการบันทึกภาพเหตุการณ์โหดร้ายเหล่านั้น ลงในฟิล์มซูเปอร์เอทซึ่งเป็นรูปแบบของฟิล์มขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมในช่วงทศวรรษ 1960 ถึง 1970 ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์สั้นหรือภาพยนตร์ส่วนตัวนั่นเอง เมื่อก่ออาชญากรรมเสร็จสิ้น สิ่งมีชีวิตนี้จะพาเด็กไปยังดินแดนแห่งความมืดมิดและค่อยๆกินวิญญาณของพวกเขา The Empty Man เป็นสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัวจากภาพยนตร์ในชื่อเดียวกัน มันมีร่างกายที่สูงผอม แขนขาที่ยาวผิดปกติ และหัวกะโหลกที่มองเห็นได้ชัดเจน ทำให้มันกลายเป็นภาพแห่งความน่ากลัวที่ยากจะลืมเลือน นอกจากนี้ร่างกายของมันยังมีส่วนยื่นออกมาหลายส่วนจากด้านหลัง ทำให้มันดูน่ากลัวและน่าขยะแขยงมากยิ่งขึ้น เรื่องราวในภาพยนตร์เริ่มต้นขึ้นในปี 1995 กลุ่มนักเดินทาง 4 คนได้ประสบพบเจอเข้ากับเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวขณะเดินป่าในหุบเขาอูรา ประเทศภูฏานพวกเขาได้พบกับโครงกระดูกโบราณขนาดใหญ่ ฝังอยู่ในถ้ำซึ่งดูเหมือนจะปลุกให้วิญญาณชั่วร้ายตื่นขึ้นมาทำให้หนึ่งในกลุ่มได้ถูกครอบงำโดยวิญญาณชั่วร้าย และค่อยๆแพร่กระจายความชั่วร้ายไปยังเพื่อนร่วมกลุ่มคนอื่นๆ จนนำไปสู่การฆาตกรรมที่โหดร้ายท่ามกลางหุบเขาอันเงียบสงบสิ่งที่ทำให้ The Empty Man น่ากลัว ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์แต่ยังมาจากพฤติกรรมการล่าเหยื่อที่โหดร้าย มันใช้เวลา 3 วันในการตามล่าเหยื่อก่อนที่จะลงมือฆ่า และที่น่ากลัวที่สุดคือเหยื่อไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากการรอคอยความตายอย่างหวาดกลัว สิ่งที่น่าสนใจคือ The Empty Man ไม่ได้ฆ่าเหยื่อด้วยตัวเอง แต่จะใช้พลังในการควบคุมจิตใจคนอื่นทำให้เกิดความโกลาหลและความสับสนในหมู่ผู้คน ความน่ากลัวของมันจึงมาจากการใช้มนุษย์เป็นเครื่องมือในการทำลายล้าง The Gorilla Wolf Alien นักล่าต่างดาวในความมืด สัตว์ประหลาดเอเลี่ยนหมาป่า หรือบ้างก็ว่าคล้ายกับกอริลลาสี่ขา จากภาพยนตร์เรื่อง Attack the Block ปี 2011 เป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่เดินทางผ่านอวกาศในรูปแบบของดาวตก เมื่อลงจอดบนดาวเคราะห์ที่อยู่อาศัยได้ ตัวเมียจะปล่อยฟีโรโมน เพื่อดึงดูดตัวผู้มาผสมพันธุ์และขยายเผ่าพันธุ์ของพวกมันบนดาวเคราะห์นั้น สิ่งที่ทำให้พวกมันน่ากลัวคือ ความสามารถในการหลอมรวมเข้ากับความมืดได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้ผู้ชมจะไม่สามารถสังเกตเห็นพวกมันจนกระทั่งสายเกินไปขนสีดำสนิทที่ปกคลุมร่างกายของพวกมันทำให้แทบมองไม่เห็นในความมืดของถนนในลอนดอนตอนกลางคืน เราจะเห็นพวกมันได้ก็ต่อเมื่อพวกมันเปิดปากเท่านั้น และสิ่งนั้นยิ่งทำให้พวกมันน่ากลัวมากขึ้น เพราะพวกมันไม่มีตา แต่ไวต่อกลิ่นและเสียงอย่างมาก ผู้ชมจะสังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้ ก็ต่อเมื่อเห็นแสงสีฟ้าเรืองแสงจากฟันอันแหลมคมของพวกมันเท่านั้น แม้ว่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้ดูเหมือนจะไม่มีสติสัมปชัญญะ และไม่มีเป้าหมายอื่นนอกจากการผสมพันธุ์ แต่พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ก้าวร้าวและโหดร้ายอย่างมาก พวกมันจะฆ่าทุกอย่างที่ขวางทาง เพื่อไปให้ถึงตัวเมีย โดยสิ่งที่ทำให้สัตว์ประหลาดหมาป่าเหล่านี้ยิ่งน่ากลัวก็คือสัญชาตญาณของพวกมัน พวกมันโจมตีกลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้เพราะพวกเขาได้พบกับสัตว์ประหลาดเพศเมียและพกพาร่างกายของพวกมันไปทั่ว สัตว์ประหลาดหมาป่าตัวผู้ที่สามารถดมกลิ่นคู่ของมันได้ จึงทำการไล่ตามฟีโรโมนนั้นมานั่นเอง กัวมู สัตว์ประหลาดกลายพันธุ์จากแม่น้ำฮัน กัวมู หรือสัตว์ประหลาดในภาพยนตร์ The Host ของผู้กำกับบองจุนโฮ คือผลพวงอันน่าสะพรึงกลัวจากความประมาทของมนุษย์ สัตว์ประหลาดตัวนี้เกิดจากการที่สหรัฐอเมริกา ทิ้งสารฟอร์มาลีนลงแม่น้ำฮันในกรุงโซลทำให้สัตว์น้ำในแม่น้ำตายไปจำนวนมาก และเกิดการกลายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งขึ้นมา กัวมู มีรูปร่างที่น่าสะพรึงกลัว มันคือการผสมผสานระหว่างปลาและซาลามันเดอร์ มีลักษณะคล้ายปลาขนาดยักษ์ ผิวหนังสีเทาเข้ม มีแขนขาคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลาน และปากขนาดใหญ่ที่มีฟันแหลมคม กวอมู มีลักษณะทางชีววิทยาที่น่าสนใจหลายประการ เช่น การหายใจด้วยเหงือกเหมือนกับปลา แต่สามารถเคลื่อนไหวบนบกได้อย่างคล่องแคล่ว โดยใช้หางเพื่อช่วยในการทรงตัวและปีนป่าย รวมถึงใช้ในการจับเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว วิธีการไล่เหยื่อของกวอมู มักจะใช้ปากขนาดใหญ่ของมัน จับเหยื่อเข้าไปทั้งตัว จากนั้นจะสำรอกเหยื่อออกมาในที่ที่ปลอดภัยเพื่อกินทีหลัง หรือบางครั้งก็เพียงแค่ขังเหยื่อไว้ให้ตายอย่างทรมานเท่านั้น แต่สิ่งที่ทำให้สัตว์ประหลาดตัวนี้ดูน่ากลัวยิ่งขึ้น คือมันมีต้นกำเนิดมาจากเหตุการณ์จริงในปี 2000 สหรัฐอเมริกาได้ทิ้งสารฟอร์มาลินจำนวนมากลงสู่แม่น้ำฮันจริงๆ ซึ่งทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของปลาในแม่น้ำทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความเป็นไปได้ที่สัตว์ประหลาดแบบนี้จะเกิดขึ้นจริงในโลกของเรานั่นเอง เรื่องราวของกบอมูจึงไม่ใช่แค่เรื่องของสัตว์ประหลาด แต่ยังเป็นการสะท้อนถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมและความรับผิดชอบของมนุษย์อีกด้วย ภาพยนตร์สยองขวัญได้ดึงดูดผู้ชมด้วยความน่าสะพรึงกลัวของสัตว์ประหลาดมานานแสนนาน สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นผีดิบ ซอมบี้ หรือสัตว์กลายพันธุ์ล้วนแต่เป็นตัวแทนของความกลัวลึกๆ ที่ฝังอยู่ในจิตใจมนุษย์ สัตว์ประหลาดในภาพยนตร์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวละครในหนังเท่านั้น แต่ยังมีอิทธิพลต่อ pop culture ในวงกว้าง สัตว์ประหลาดบางตัวอาจกลายเป็น iconic ที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และถูกนำไปใช้ในสื่อต่างๆ เช่น เกม การ์ตูน และของเล่นอื่นๆ อีกมากมาย แน่นอนว่ายังมีอีกหลากหลายตัวละครที่เราไม่ได้หยิบยกมาพูดถึงในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากนำเสนอ หรืออยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรมาเล่าเพิ่มเติม ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม